17 สิงหาคม 2568 ทำบุญใหญ่ให้ตุลา วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันสำคัญที่คนรักตุลามารวมตัวกัน เพื่อทำบุญใหญ่ให้กับตุลาอย่างอบอุ่นและเรียบง่าย ทีมเจ้าหน้าที่ที่เคยดูแลตุลามาตั้งแต่สอยดาว จนกระทั่งย้ายมาอยู่ที่กระบกคู่ ต่างก็กลับมาพบกันอีกครั้งด้วยหัวใจที่เต็มเปี่ยมด้วยความผูกพัน รวมถึงสมาชิกกลุ่มเซฟคนเซฟช้างที่ไม่เคยห่างหายไปไหน ยังคงอยู่เคียงข้างกันเสมอ ในโอกาสนี้กลุ่มเซฟคนเซฟช้างได้นำสิ่งของมามอบให้เจ้าหน้าที่ทุกท่าน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงาน พร้อมส่งต่อพลังแห่งรอยยิ้มและความรักในการดูแลสัตว์ป่าทุกชีวิต หลังเสร็จพิธีทำบุญทุกคนร่วมถ่ายภาพเป็นที่ระลึก และแวะเยี่ยมชมศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าที่ 2 กระบกคู่ โชคดีที่ได้เจอยายหนูชะอมกับผองเพื่อนออกมาต้อนรับ บรรยากาศเต็มไปด้วยความสดใสเหมือนครอบครัวใหญ่ของสัตว์ป่า บ้านของตุลายังคงสวยงามเรียบง่ายและอบอุ่นเสมอ ขอบคุณหมอเอิบและทีมเจ้าหน้าที่ทุกท่าน ที่ร่วมแรงร่วมใจกันดูแลให้ที่แห่งนี้เป็นบ้านที่เต็มไปด้วยความรัก ขอบคุณทุกความผูกพันทุกแรงใจและทุกการดูแลจากทุกท่านและกลุ่มเซฟคนเซฟช้างด้วยค่ะ
เราก็ว่าแท่งอะไร
ตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สาธุมัจยังพันเตวิสุงรักขณัตถายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยังติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
ทรัพย์ของข้าพเจ้า ได้มาโดยบริสุทธิ์ ขอบูชาพระพุทธ บูชาพระธรรม น้อมนำถวายพระสงฆ์ ประเคนนะครับ แล้วก็ประเคนกับข้าวเลยถวายดอกไม้ได้เลย แล้วก็ประเคนกับข้าวพร้อมเลย ตายเลย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมเอาข้าวนะ ไม่ใช่
ง่วงนะง่วงเมียเลย
คณะทัวร์ดูชะอม
อันนั้นชา
เหลือขาดไข่กับน้ำมันเนาะ
ไหนหมอไหนชะเอม
ตัวนั้นน่ะชานีธรรมดา
อ๋อ
ตัวเล็กจัง อ้าวเที่ยว
ตื่นเต้น
ตัวเล็กจัง
ตัวขนยาว แม่ตัวล่างเนี่ย ไม่หาคนเลย อันนี้ไม่หาคนแล้วค่ะ มีเพื่อนอ่ะ
ดูไข่
ให้มาดูชะนีไม่ได้ให้มาดูไข่ชะนี
พี่เตย
นู่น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 ค่ะ ไข่ขาวนู่นไข่ดำไข่ขาวค่ะ เห็นป่ะ
ไข่ต้มขาว
ไข่ขาวดูนี่เขาดำทั้งตัว
เฮ้ยแล้วดูเขาเก๊กท่าเหรอ แก่แล้ว
ตุลา
กับข้าวเหนียวกระติบข้าวเหนียว โอ๊ย อะไรอะ
ไข่พ่นน้ำ
ตกใจโต๊ะแล้วมาโมโหคนอื่นเขา หัวเราะดังก็ไม่ได้เดี๋ยวงอน ต้องหัวเราะเบาๆ
น้ำยังเย็นอยู่ไหม ล้างปากหน่อยลูกกินนมแล้วล้างปากหน่อย
มีผ้าอยู่ในนี้ไหมล่ะ อ่ะ อ่ะ ดูช้างนะดูช้างนะดูช้างนะ เอ้ยเอ้ย มาเร็ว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  มาเร็ว โอ้พรีเซนเตอร์อ่างพรีเซนเตอร์อ่าง
อีกหน่อยต้องไปรับจ็อบ อะไรสบู่เหลวอ่ะ
สบู่เหลวสบู่อาบน้
เออเริ่มเก่งแล้วเริ่มเก่งแล้วลูกเริ่มเก่งแล้ว
ำไหน
เขาเล่นน้ำกันแบบนี้
ว้ายตด แต่ทุกคน ตดแล้ว เดี๋ยวขี้แน่ ไปลงไปลงไป ลงไปลงไป เป็นฟาโรห์เลย
ทะหัวพี่นะ ไม่เอาไปหาพี่ปอยเลยไปไปไป ไม่เอา
ตัวหนึ่งนี่ได้มาโอ้ได้มาเยอะเลย เก้าอี้โอ้ยเก้าอี้หักตัว